สวัสดีค่ะ พี่น้องมาพบกับยายแสงสาวอีสานบ้านหินแห่จ้ะ มื้อนี้มาหว่านข้าวอยู่นาย่าจ้ะ พู้นเพิ่นหว่านข้าว จ้างเพิ่นมาหว่านข้าวเนาะค่ะ
ผมบีบไฟใส่หาพ่อใหญ่ ยามขึ้น
เบิ่งแหน่
พ่อใหญ่คือบ่ตื่นว่ะ
พู้นอ้ายเลาปั่นอยู่พู้น
นอนฟังวิทยุตัว
พู้นเลาปั่นอยู่
ผมบีบไฟใส่เด้
ก็บ่ได้สนใจหยังดอกก็นอนอยู่
นาย่ากับนาอาเนาะค่ะมื้อนี้ก็ประมาณสามสิบกว่าไร่นี่ล่ะจ้า
บ่แม่นผมว่า อิหยังก็ต้องให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหยังมีแต่ไปสวด
ปั่นอย่างเดียว
โอ้ยอย่าไปเฮ็ด ไปเงียบไปหยังบ่ไปเด้
จ้า
ไปแบบส่องไฟส่องหยัง
มันกินหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วเนาะจ้าก็เลยสิมานับตอกเนาะจ้ะ
ไอบ่ไอผมก็ทำตาไอ
เตรียมตัวสิดำนาจ้ะนี่
แต่คน กินแล้ว
ปู่เลาจักตอกให้เนาะจ้ะสิมานับเป็นมัดละร้อยละร้อยจ้ะ
กินแล้วตัว
มานับกันจ้า
โอ้ยยามมื้อคืนเราดีครับ
เราก็สิมานับกัน
เราจนมาอยู่นำ อยู่หั่น
มัดละร้อยจ้ะ
ตอนนั้นนี่ เรามาส่งไว้ยามคืนเราก็มาอยู่เป็นหมู่
มันมัดละเท่าไหร่ผมบ่ได้นับ
จ้าหนูสินับปู่ หนึ่ง
ว่าคนดีบ่ตายตัวนี่วะ
สอง สาม สี่
มื้อคืนเราก็มาอยู่นำจนดึกพุ่นล่ะ
ห้า หก
ไม่มัน เฮ็ดกันทั้งผิวมัน
เจ็ด
ไม่มีดถือทั้งผิวมันเป็นผักเป็นมันมันเลย
แปด
จักยาก
เก้า สิบ สิบเอ็ด
กัน
สิบสอง
ยึดกินยึดหยังอย่าออกอย่าว่าเด้อทุกคน
สาม สิบสี่ สิบ
ผมสิเว้าให้หยังนี่เด้อ ผู้เอาเงินคือเพิ่นผู้ใช้คือผมมันหาบ่ไหว
แปด
เออ
เก้า
หาบ่ไหวแล้วล่ะ
สิบ สิบเอ็ด
ไปแล้วเขาก็อ่อนแห้งเนาะ
สิบสอง
เขาถึงไปกันไหนเรียกมาก
สาม สี่ สิบห้า
บ่สิก็เสียใจอัน
สิบหก สิบ
ผู้นั้นผู้นี้แน่เป็นไม่ออกคำเป็นหยังเป็น
เจ็ด สิบแปด เก้า
นั่นล่ะผมเป็นสิ วันอาทิตย์เด้อ
สามสิบเอ็ด
กันไม่ใช่มีของหมอแกงบอกก็ไปสมทบนำ
สอง สาม สี่
เฮ็ดทางก็ไม่น้อยหรอกสิรับผิดชอบ
สามสิบเจ็ด สามสิบแปด
เฮ็ดทาน
สามสิบเก้า
รับเป็น
สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง
เพิ่นว่าหลายตน
สี่สิบ
แล้วพออยู่วัดบ่ละ
สาม สี่สิบสี่
อันเลี้ยงพระเลี้ยงหยัง
สี่สิบ
อันเนี้ยคู่เราว่า
สี่สิบหก
อาจารย์เราว่าโอ้ยจัดการเลย
สี่สิบเจ็ด สี่
ประมาณนี้
เก้า
ถ้าเบิ่งเอา
ร้อยละจ้า ร้อยแล้ว
ลงไม่เราก่อน คู่เราบอกไปแหหัวอยู่วัด
แล้วว่าเฮ็ดเอาเลยเราสิมุ่นเราสิมุ่นมาเอง
แหหัวเราเอาเขา บวชต้นตัว
ได้แล้วจ้านี่ร้อยหนึ่งแล้ว
แล้วหัวแล้วแล้วเรียบร้อยนุ่งเชียงหน้าแล้วเอาเข้าโบสถ์บวชต้นตัวจะไปยากอีหยัง
แล้วว่าบ่ยากสวดกันสวดองค์สององค์ก็ได้
นับ
อืม
มันก็คือบวชใหญ่ บวชใหญ่บวชน้อยสำคัญแล้วว่า มันก็สวดคาถาเดียวกันคำเดียวกัน
ห้าสิบ คู่เนาะจ้ะหนึ่งคู่
น้ำก็สวดโคตรเดียวกันนะ
สอง สาม ห้า
แต่ผมกลายมาบ้านไม่สอนผมยังอยากอายไม่ใหญ่อยู่
หก ลมแห้งแห้งพี่น้อง
อยากอายเขามาเอาเงินเราแต่คือผมอ้างเนาะ วันนี้ผมมันหาบ่ทันผู้เดียว
ลงแล้วละหนึ่ง สอง สามสี่
ผู้ที่รับจ้างในแต่ละมื้อมื้อหนึ่งจักชั่วโมงพ่อใหญ่
ห้าหกหกแล้ว หก
เออ
สู้จะได้เงินเพิ่น
เจ็ด
เออ
แปด
เพิ่นให้เนี่ยมันคุ้มค่าอยู่ตัวมันจะได้
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า
กกไม้ผมบ่เคยขึ้นผมเคยเคยมาฟันให้พ่อใหญ่อยู่
หก สิบเจ็ด
กกแต่ ผมยังย้านตกตายเออ แต่ว่าผมจะได้คำนั้นนะพ่อใหญ่เอ้ย
เก้า
จะได้แค่นั้น
ยี่สิบ
ความสามารถมีตอนนั้น
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สอง
เออ
ยี่สิบสาม
อืม
อ้อมลงหมดแล้วพวกไม่อะ
สี่ ยี่สิบ
ยังสมู
ยังผู้ใดไออยู่พุ่นวะ
บ่ทันได้
ยี่สิบหก
ไป
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ปลาเงินพันหนึ่งเบิดไป
เก้า สามสิบ
สี่ร้อยกว่าบาท
สามสิบเอ็ด
สามร้อยสามร้อย
สามสิบสอง
สี่ร้อย
สามสิบสาม สิบสี่ สามสิบห้าสามสิบหก
ว่าสิโอนให้ลูกจะได้
สามสิบ เจ็ดสามสิบ
ฮึ
แปด
ปีละห้าศพ
สามสิบเก้า
ปีนี้ปีสามแล้ว
สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองสี่สิบสาม
ผมบ่แม่นบวชหาเงินเด้บัดนี้ผม
สี่สิบสี่
บวชหนีภาระ
สี่สิบห้า สี่สิบหก
มันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
พ่อโซ่พ่อโซ่บุกโซ่บืนแล้ว
สี่สิบหก
คันหกสิบแล้วผู้ใด
อ่อน
สี่สิบเก้า
เขาก็เกษียณเบิด
แห้งแล้ว
ห้าสิบร้อยแล้วจ้า
เฮ็ดไปแน่ตากแดดแน่ฮ้อนเมื่อยล้ามันก็
เอาก็เอา
เดี๋ยวนี้ผมเมื่อยตัวผมเป็นหลอดหลอดลมโป่งพองตัว
หมดแห้งก็คนแบกเขาอ่ะ
เติม
เฮ็ดมาแน่ผมเมื่อย ยายแสง
จ้า สามสิบสอง
ตายแล้ววะ
สองร้อยแล้ว
ว่าเราไปซื้อหรอก นี่แหละผู้หนึ่งผู้เลี้ยงผม
สองแล้ว
ครับ เดี๋ยวพ่อเรียน
ได้สองร้อยแล้ว หนึ่ง
ปวดหัวท่านแล้วว่าสิบ่
สอง
โอ้ยบ่ ยังอยู่หกไร่
สาม สี่
พ่อใหญ่กันได้หลายที่ คันพ่อใหญ่จ้างหลานเป็นคนงานประจำ
ห้า หก
ผมบ่บวชเด้
เจ็ด
ดูแลให้ทำความสะอาด
แปด เก้า
ไป มันมีแบบทำความ
สี่
เอาเอานั่นทำ
เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ไปละ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ไปช่องโกงไปอยู่เด่น
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด
บ่
สามสิบสอง
อืมห้องเขาอยู่กับตา
สามสิบสาม
ครับ
สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด
อืม
สี่สิบสี่
มันใหญ่เลย อืม
สี่สิบห้า
คนลูกสัตว์คนลูกเมฆอยู่หันเบิดซุ่ม
สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด
ย่าง ย่างจะกินของคนย่างงอกงอกมัน โอ้ย เลยสีอะไรเหมือนรถ
เตรียมมาสองเส้นแล้วจ้ะ เพื่อค่ะเพื่อนักเรียนนักหลง
ผู้ใด เราจ้างรถ แต่ว่าผู้นี้เป็นคนเสีย บ่จ้างซื้อเนาะโอ้สามล้อรับจ้างนี่รับจ้างทั่วไปนี่ เขาเขายินอยู่บ้านไหนบ้านไป
สามร้อยแล้วค่ะ ถ้าได้บอกเลยสองหมื่น
โอ้ยเอาของแพงโพด
หนึ่ง สอง สี่
ยายแสงเจ้าของในบ้านไม่ช่วยยายสูบไหนนะ
หก เจ็ด
ยายแสง
แปด เก้า
โอ้นับบอกอยู่
สิบ
ยาสูบเบิด ยานี่บ่ได้มีแต่คนหน่อย
สาม สี่สิบห้า
สมัยหาเรื่องจ้า
สิบเจ็ด แปด สิบ แปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบ ห้า สิบ สิบหก
หรือพยังโทษต้นเนี่ย
สามสิบ
อืม
สามสิบ
เราไปฟังสันไทยเลยคุณ
สามสิบสอง สามสิบ
ไปฟังฟังสันไทยคนนี้ว่า
สามสิบสี่สามสิบห้า สามสิบหกสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบ แปด
นับจนปานนั้น
สี่สิบ
ตอกมันสร้างหรือตอกมันยัง อ่า โอ้ปันหัวเนาะ มันหลายปันหลายปัน
แล้วก็ไม่ใช่ ตะวันแล้ว
นี่จ้ะ สี่ร้อยมัด สี่ร้อยเศษ สี่ร้อยก็เศษที่เรามัด มัดละสอง เตรียมความพร้อมก่อนดำนาจ้ะ ตอกแล้ว เราก็จะได้สูบน้ำใส่นาไว้เอ้ยน้ำใส่สางไว้จ้ะ ไปสางใส่นาจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ยายแสงขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แหน่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ